มันทำให้ผมสามารถไกล่เกลี่ยปัญหาต่างๆในชีวิตได้ไกล่เกลี่ยปัญหาต่างๆในชีวิตได้เราใช้เวลาแบบค่อยๆไกล่เกลี่ยไกล่เกลี่ยแล้วก็รู้ว่าจะไปทิศทางไหนต่อผมมี ภาพและประสบการณ์ที่ค่อนข้างแบบ กลม กลมอยู่อะครับ กลมอยู่อะครับ เลยผมอย่างที่ผมพูดอะผมต้องให้เวลาเพื่อไกล่เกลี่ยในสิ่งที่ผมอยากทำต่อครับมันอาจจะไม่ได้ชัดตรงไม่ได้ชัดตรงแบบที่คนอยากฟังพี่เป็นคนภูเก็ต
ไม่คนนครพนม
แล้วป้าเห็นขยะทะเลเพิ่มเยอะขึ้นไหมแล้วป้าเห็นขยะทะเลเพิ่มเยอะขึ้นไหม เพราะเราต้องเอาตัวรอดมันคือพื้นที่สถานที่ที่มันไม่ใช่บนบก เลย ตอนที่ทรายอยู่ในนั้นอ่ะทรายรู้สึกว่าทรายมั่นใจในตัวเองจนผมมาถึงวันนี้เลยทุกอย่างที่ผมเริ่มต้นอ่ะสิ่งที่ผมได้ตอนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผมคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกคนไทยคนแรกที่ว่ายผ่านช่องทางนี้เลยทรายจะใช้โอกาสนี้ตอนนี้เลยผมก็ต้องรอดูว่าแบบ เลยผมมีเป็นตามนั้นนะคะเลย ผมก็จะใช้ โซเชียลอ่ะ
ครับ
ผมไม่อยาก disappoint ใคร เลยผมก็อยาก make sure ว่าทุกอย่างที่ผมจะทำต่อไปอ่ะ เลยทรายรอตรงนั้นไม่ได้อะทรายมองตัวเองเหมือนทหารเขาอ่ะมันเป็นเรื่องที่คนเขามองอยู่นะครับ
อืม
เลยมันเกี่ยวกับการ ท่องเที่ยวของ หลายๆคนที่เป็นไกด์ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ เลยถ้าคุณปล่อยให้นักท่องเที่ยวไปทำอะไรที่คุณเองก็ช่วยไม่ได้ เลยสุดท้ายแล้วหลังที่เราจัด เลยผมคิดว่าแบบโอเค ต้องหาวิธีแบบแก้ไขเรื่องพวกนี้